สวัสดีครับ พวกเราทีมกองเชียร์ วันนี้มาขอฝากตัวฝากหัวใจ ไม่ได้เก่งไม่ได้ดีและอะไร แต่อยากฟังเสียงจริง จากคนไทยทุกคน โดนเก็บภาพแบบลุยฝน ตนยิ้มง่าย ใจโคตรนิ่งเอาอยู่กับชาวบ้านเสียงสายจนใจพริ้งไฟแข็งแรงใจถึงอูสายหาคาเมตาชาติบอกไม่ไกลครับ นิดเดียวเองพี่จ๋า ไอ้ใจไม่เบ็ดใจเย็น แต่ทีมเราทุกคน ทำทุกอย่างตรงไปตรงมา กองฟอร์ดมาแล้ว
ขายดีบอ เหรอค้าขายดีๆเนาะ อ๋อ เดินชมไง เอาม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 าเอากล้องมา มาอยู่นั่นเลยพี่เข้าไปให้มา เอากล้องอยู่ข้างหน้าเลยจะได้ง่ายๆมา
ค่อย
มาเลย
เอา เอาคือบ่เปียวโทรศัพท์มาไปถ่ายนี่เมียเอาโทรศัพท์มาเมียม่อนข้าวเดียว
อ่ะ
แม่ค้าก็ยังทำไม่เสร็จเลยหัวก็ยัง
เนี่ยแล้วก็เอามาติดไว้ตรงนี้เลย มา
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เอามามามาอันนี้ติดหม้อเนี่ย ขนมจีนร้านไหนอร่อย อ๋อเหรออร่อยเหรอ เดี๋ยวต้องจัดสักหนึ่งจานก่อนออกจากโรงพักกันนะเนี่ย โอเค
ได้ไหม
โอเค ลำไย ลำไย
ไปตัวจริงหล่อขนาดนี้
โถลำไยเอามาจากไหนเนี่ย โถลำไยเนาะ
ผมเป็นเครื่องกระดับรุ่น
สวัสดีค่ะหูลูกใหญ่มากเลยขายโลอะไรนี่
สามห้าสามโลร้อยเห็นแต่ในทีวี
หรอ เอาเข็นไปหน้าโรงพักได้ไหม
ได้ค่ะ
ขายหมดไหมวันขายได้เท่าไหร่เนี่ย
วันหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทได้กำไรสองสามร้อยนี่แหละค่ะ
หรอโอ้ได้กำไรสองสามร้อย
เพราะว่ามันมาแพง
ก็แสดงว่าวันหนึ่งขายได้สามร้อย
ค่ะ
เดี๋ยวไปหน้าโรงพักไหมเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมซื้อแจกตำรวจนะ
ค่ะ
ช่วยเป็นหน้าโรงพักเลยปะ
ค่ะขอบคุณ
เออสงสารเนาะแถวเข็นทั้งวันเลยเข็นวันละกิโลเนี่ยวันไหนซื้อนาฬิกาจับนะว่าเราเดินเราวันละกิโล
ห้าสิบหกสิบ
โอ้เหรอโถ
สามโลร้อยคนคนเหมา
เดี๋ยวผมซื้อเองไอ้ นี่นะเดี๋ยวขึ้นรถเราไปกินบนรถด้วยแล้วก็เดี๋ยวไว้แจกลูกน้องเดี๋ยวผมซื้อเงาะมาตั้งแต่เช้าแล้วพี่ ใช่พี่แล้วเดี๋ยวไปนี่ไปไปหน้าโรงพักนะไปไปเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้ ไป พี่ระวังรถเด้อ อ๋อร้านค้าเขาเยอะนะ
ก็ช่วงเที่ยงช่วงอะไรมากินข้าว
อ๋อเหรอ
เห็นเขามองเขาสงสัยเลย
โอ้โห เราสงสัยว่ามาเดินทำอะไรกัน
แต่อีกส่วนหนึ่งมันจะอยู่ที่
นะอย่างนี้นะเอสดีเนาะ
อันนี้แบบใหม่แล้วพี่
ต้องไปแบบใหม่นี่เลย
ก็
พี่ไปวังสะพุงวังอะไรก็แบบนี้หมดละ
เราก็เนี่ยครับตั้งแต่ ตั้งแต่พี่ต่อให้นโยบายมาเรื่องว่าให้ถือกระเป๋าเข้ามาอย่างเดียวก็จะมีแอร์มีอะไรให้หมด
ถูกเออนี่แหละ คนเป็นเจ้านายดูมันต้องอย่างนี้เลยมีใครอยู่ยังนี่
ยังครับเพิ่งเพิ่งตรวจรับ
เหรอมันเปิดดูได้ไหม
เดียวเข้ามาอยู่ก็ตั้งแต่นโยบาย
นี่อ่ะ
ตั้งแต่ท่านท่านต่อทันแล้ว บอกว่าจัดการให้ให้งบประมาณให้ให้
เออท่านต่อ
ให้ทำตรงนี้
อ๋อ โอ้โหมีตู้เย็นให้ด้วยเหรอ
ตู้เย็น สิบสี่จุดห้า คิวครับ
อ๋อเหรอโธ
กระเป๋าใบเดียวพี่เหมือนจะ
แอร์
กระเป๋าใบเดียว
แนวทางเหมือน
เออ
คอมมานโดครับคือมีใบเดียว
แล้วตู้เย็นพังแล้วถ้าเกิดสมมติย้ายออกไปทำไงเอาตู้เย็นไปด้วย
ก็ สิ่งสิ่งสิ่งที่สิ่งที่จะต้องทำก็คือการขึ้นของหลวงขึ้นของหลวงเสร็จจะต้องมาเขียนเลขเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นของหลวงหมดพี่
เออ แล้วเวลานั่น
ส่วนเรื่องของค่าเสียหายเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องมีเรื่องของการทำประกัน
ทำประกันเลยใช่
ทำประกันของเสียหาย
โอ้ดีเลยนะ แอร์ที่อะไรเงี้ยอ๋อ
มัน อันนี้เรียนเรียนเรียนกันแบบตรงๆนะพี่มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม
ข้อดีก็คือ กระเป๋าใบเดียวเดินเข้ามาได้แต่ข้อเสียในเมื่อพอเป็นของหลวงแล้วเนี่ยการชำรุดทรุดโทรมอะไรต่างๆมันตามสภาพแล้วมัน
โดนเก็บผ้าแบบลุยฝน ตนยิ้มง่าย ใจโคตรนิ่งเอาอยู่กับชาวบ้านเสียงสายจนใจพริ้งเฟสแข็งแรงใจถึงอูสายหาคาเมตาชาติบอกไม่ไกลครับนิดเดียวเองพี่จ๋า